Mari-P Channel
นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาดราม่าน้ำตาแตก ถ้าใครไม่ไหวสามารถปิดได้ แต่ถ้าใครยังไหวอยู่ ไปด้วยกันนะคะ รสรักปีศาจ ตอนที่ ยี่สิบสาม ปรับตัวอีกครั้งกับอีกคน ด้านซี ซี เป็นของพี่นะ ภาพที่พี่ซันกำลังมีความสุขบนเรือนร่างของฉัน มันยังตามหลอกหลอนไม่จบสิ้น ไม่ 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 ฉันสะดุ้งตื่นขึ้นมาจากความฝัน พร้อมกับมองไปรอบๆห้อง ฉันกำลังคิดอะไรอยู่ คิดจะมีความรักครั้งใหม่อย่างนั้นเหรอ ทั้งที่ตัวเองสกปรกแบบนี้น่ะเหรอ ฉันกำลังคิดอะไรอยู่นะ ภาพของริมฝีปากที่ไร้ไปตามร่างกาย มาทำให้ฉันขยะแขยงตัวเอง มันโทษใครไม่ได้นะสิ มันผิดที่เธอง่ายเอง เป็นอะไรอะฝันร้ายเหรอ พี่นนท์ที่นอนอยู่ที่พื้น ลุกขึ้นมาเพราะเสียงของฉัน ขอโทษนะที่ทำให้ตื่น พี่นนท์ลุกขึ้นมานั่งข้างๆบนเตียง และโอบปลอบ เพราะความฝันเมื่อกี้ทำให้ฉันต้องรีบผลักเขาออก จะให้เขาแตะต้องตัวได้ยังไง ฉันสกปรกขนาดนี้ ไร้ค่าจริงๆ แค่ผู้หญิงที่สามีทิ้งเพราะไปมีเมียน้อย ขนาดสามีมันยังไม่เห็นค่าเลย เป็นได้แค่นางบำเลอบนเตียงก็เท่านั้นแหละ เออขอโทษนะคะ ฉันอารมณ์ไม่ปกติอะ ฝันถึงพี่ซันใช่ไหม คำถามเขาทำไมถึงยังกับอ่านใจของฉันได้นะ ใช่ ฉันขยะแขยงตัวเอง มันไม่มีค่าควรที่จะให้ใครมาปกป้องหรอก อยู่ดีๆน้ำตามันก็รินไหลอีกครั้ง มีสิ มันจะไปมีได้ยังไงอ่ะ มันก็แค่คนใจง่าย มันจะมีค่าได้ยังไง ฉันฟุบลงบนเข่าแล้วกอดเข่าของตัวเองร้องไห้อยู่แบบนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฟังพี่ พี่ไม่เคยรู้สึกแบบนั้นเลยนะซี พี่นนท์จับฉันให้หันหน้าไปทางเขา อ๋อไม่สิ เรียกว่าล็อกหัวเลยก็แล้วกัน ตาที่ประสานกันอย่างบังคับ มันทำให้เกิดแรงดึงดูดบางอย่าง อะไรอะจูบเหรอ จูบแน่ๆ เอ้ย แต่ผิดคาด พี่นนท์ไม่ได้จูบ เพราะแค่จุ๊บเบาๆที่หน้าผากก็เท่านั้น ยี่โง่พี่ทำขนาดนี้แล้วยังดูไม่ออกอีกเหรอ ปึ้ง เสียงที่ประตูดังปึ้ง ทำเอาฉันกับพี่นนท์ต้องตกใจ ไอ้นนท์ แกทำอะไรน้อง เราสองคนที่อึ้งกับภาพที่เห็น เออ ภาพที่พี่น้ำที่ประตูเข้ามา แกปั้มน้องเขาใช่ไหมะ พี่น้ำเดินเข้ามาดึงหูของพี่นนท์ จนพี่นนท์ร้องโอ๊ยออกมาจนดังลั่น <laughs> ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่นะคะ ฉันแค่ฝันร้ายก็เท่านั้นเอง ฉันรีบเข้าไปช่วยพี่นนท์ที่ตอนนี้โดนดึงจนหูจะยานอยู่แล้ว โอ้ยพี่น้ำอะไรเนี่ย ถ้ามันทำอะไรกรี๊ดดังๆเพื่อจะเข้ามาเอาเลือดหัวมันออกเอง เอ้ยไม่ทำหรอกนะออกไปได้แล้วคนจะนอน พี่นนท์ผลักพี่น้ำออกจากห้องแล้วปิดประตูห้องทันที อย่านะคะ ถ้าฉันกรี๊ดอะพี่หัวแตกแน่เลย นอนเถอะต่อเราไม่ติดแล้วเสียบรรยากาศหมดเลย พี่นนท์กลับไปนอนที่พื้นตามเดิม ฉันก็ควรนอนได้แล้วเหมือนกัน <laughs> ขอบคุณนะคะที่เข้าใจ เช้าวันรุ่งขึ้น ฉันไปช่วยพวกป้านิ่มที่ทำกับข้าวตั้งแต่เช้าในครัว ป้านิ่มสอนฉันทำอาหารหลายอย่างเลย ส่วนมากป้าจะให้ฉันทำแล้วก็ชิมเอง ป้านิ่มแค่บอกว่าต้องใส่อะไรบ้างเท่านั้น คุณนนท์ชอบกินต้มข่าไก่ค่ะ แล้วป้าให้หนูทำแบบนี้จะดีเหรอคะ โอ้ยเชื่อเถอะค่ะ ไม่มีเหลือ พอทำอาหารเสร็จแล้วก็ยกออกมาตั้งบนโต๊ะ เพื่อรอพวกคุณคุณมากันจนครบ พอมากันครบป้านิ่มก็ตักข้าวให้ทุกคน ฉันมองพี่นนท์กินต้มข่าไก่ที่ฉันทำ เขากินเหมือนกับว่ามันอร่อยมาก เออ ฉันว่ามันจืดไปด้วยซ้ำนะ ป้าทำไมรสชาติมันเปลี่ยนอะเปลี่ยนสูตรเหรอ อร่อยไหมล่ะคะ ป้านิ่มเอ่ยถามคนที่เอาแต่ตั้งหน้าตั้งตากิน ก็ดีนะ ดีกว่าแต่ก่อนอะคำตอบของพี่นนท์ทำเอาฉันยิ้มจนแกล้มปิ เมื่อก่อนอีแจงมันทำค่ะ แต่วันนี้คุณซีทำ พี่นนท์เงยหน้ามาสบตาฉันที่เป็นคนทำต้มข่าไก่ถ้วยนั้น จนฉันต้องหลบตา ฉันไม่ได้เขินนะ แค่ดีใจที่มีคนชมที่ว่าอาหารมันอร่อย แต่ <laughs> จะสู้หน้ารับคำชม มันก็ยังไงอยู่อะนะ เขินเขินกันเข้าไป พี่น้ำเอ่ยแซวฉันที่กำลังยิ้ม อุ้ยไม่ได้เขินค่ะ แค่ดีใจที่มีคนชมว่ามันอร่อย ฉันเลยหันไปตักให้คุณปู่บ้าง คุณปู่ก็ยังชมว่าอร่อย แหมดีใจจังเลย แบบเนี้ยขายข้าวแกงได้สบายเลยนะเนี่ย นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าเสน่ห์ปลายจวักนะป้านิ่มหันมาขยิบตาให้ฉัน เมื่อทานอาหารเสร็จ ฉันก็ไปช่วยพวกพี่ๆเก็บผลไม้ เพื่อส่งไปที่ตลาด แต่ไม่ค่อยจะลงตะกร้าเท่าไหร่เลย ส่วนมากสตรอเบอรี่ก็จะเข้าปากซะมากกว่า เอ้ยเก็บแบบนี้เมื่อไหร่มันจะเต็ม เห็นไหมคะว่ามันจะเต็มแล้ว ฉันชี้ไปที่ตะกร้าที่วางอยู่ที่พื้น เอ้ยนาย เอาแต่มองแบบนี้ไม่ได้เรื่องหรอกครับ จะได้เรื่องเหรอ เด็กในไร่ถามนายของตัวเองเพราะเห็นมองอยู่แบบนี้อยู่นานแล้ว สลันแน่ไอ้จ้อย จ้อยไม่เคยเห็นนายจริงจังกับผู้หญิงคนไหนเลยนะ ก็คนนี้แหละชานนท์ตอบจ้อยแบบยิ้มยิ้ม ดูนายอารมณ์ดีนะครับเนี่ย ไอ้จ้อย กูไปช่วยเขายกตะกร้าก่อนเก็บไปกินไป กว่าจะเต็มรอจนแห้งแล้ว ฉันเดินถือตะกร้าใบใหญ่ เพื่อไปวางรวมกับตะกร้าอื่นๆ พี่นนท์จากที่นั่งไม่ทำอะไร ก็รีบวิ่งมาช่วยฉันยกตะกร้าเลย ถือยังไม่ไหวเลยมาพี่ถือเอง พี่นนท์รับตะกร้าสตรอเบอรี่จากฉันเอาไปวางรวมกับตะกร้าอื่น ดีค่ะเลิกอู้และทำงานซะบ้าง เหนื่อยเปล่าเป็นชาวไร่มันไม่ง่ายเลยใช่ไหมะ ฉันไม่ได้ตอบอะไรฉันแค่ส่ายหน้าเบาๆเท่านั้นรู้สึกดีกว่าอยู่บ้านหลังนั้นเยอะชีวิตที่วนเวียนอยู่แค่บนเตียงกับห้องน้ำสอนฉันเก็บองุ่นหน่อยสิคะ เอาดิปะ พี่นนท์พาฉันซ้อนจักรยานจนไปถึงไร่องุ่นมีองุ่นแดงขึ้นเต็มต้นพี่นนท์บอกว่าการเก็บองุ่นเราจะต้องใช้มือประคองเอาไว้ก่อนแล้วใช้ที่ตัดกิ่งเล็กๆตัดไปที่กิ่งของมันพอสอนเสร็จเขาก็ให้ฉันลองทำแต่พวงมันใหญ่จังเลย มือเล็กนิดเดียวไหวไหมเนี่ย อย่ามาดูถูกมือของฉันนะคะ ไอ้พี่ไม่เคยดูถูกมันเลย อู้ทำไมพี่พูดแบบนี้ฉันรู้สึกแปลกๆฉันมองมือของตัวเองก่อนจะเก็บองุ่นต่อฉันเก็บองุ่นใส่ตะกร้าโดยมีพี่นนท์เป็นคนถือให้ ลองชิมดูได้ไหมคะเฮ้ยตัดไปตัดไปมันก็เริ่มอยากจะขยับปากซะแล้ว เอาสิ ฉันเด็ดองุ่นจากต้นมาเช็ดเช็ดเช็ดแล้วเอาเข้าปากอืมหวานจังพี่นนท์ลองดูไหมคะพี่นนท์ชูตะกร้าให้ฉันดูเพื่อบอกว่ามันไม่มีมือถือแล้วนั่นเองจะให้ป้อนสินะฉันเด็ดองุ่นแล้วเช็ดเช็ดแล้วยัดใส่ปากเขาทันที เบาๆหน่อยสิมือหนักแบบนี้ใครจะเอามาทำแฟนเล่า ก็ดีค่ะ ฉันยิ้มกวนๆให้คนตรงหน้าแล้วเก็บองุ่นจนเต็มตะกร้าแล้วก็เอาไปวางรวมกับของคนอื่นเฮ้ยสนุกจังเริ่มชอบที่นี่แล้วสิอ๋อพี่นนท์คะสอนฉันขับจักรยานหน่อยได้ไหมเผื่อว่าเวลาฉันอยากไปไหนจะได้ไม่ต้องรบกวนพี่ไง งั้นมาเลยเดี๋ยวพี่จะสอนให้จะได้แว้นไปทั่วไร่เลยเป็นไง ฉันคล่อมจักรยานโดยมีพี่นนท์นั่งที่เบาะหลังแล้วคอยประคองรถให้ปั่นที่ถีบออกไปแล้วทรงตัวดีๆตรงๆนะ หันหน้ามองตรงจับแฮนด์ให้แน่น พี่นนท์คอยบอกฉันจากทางด้านหลัง พอฉันปั่นออกไปมันกลับส่ายไปส่ายมาทำไมไม่นิ่งเหมือนเขาขับเลยล่ะพยายามบังคับแฮนด์ไม่ให้มันไปตามใจแต่มันกลับยิ่งส่าย ทำไมมันส่ายแบบนี้เฮ้ยไม่ไหวพี่คะชนกองฟางแน่เลยอ้า รถจักรยานพุ่งชนกองฟางที่พักไว้สำหรับให้ม้าพี่นนท์ดึงฉันให้มาล้มใส่กองฟางแทนก่อนที่จักรยานจะกระแทกกับคานเหล็ก โอ้ยเจ็บไหมซี ไม่มีพี่คงเจ็บกว่านี้โอ้ย ฉันลุกขึ้นมาจากอ้อมกอดของคนที่เอาตัวมารับแรงกระแทกแทนฉัน สงสัยต้องฝึกกันอีกยาว เฮ้ยพี่มีแผลที่ข้อศอก อ๋อแค่นี้เองผู้ชายนะไม่เห็นเป็นไรเลย พี่นนท์ก้มดูแผลที่ไม่ใหญ่มากแต่มันคงจะลึกน่าดู ไปค่ะไปทำแผลกลับบ้านเลยบ้านคุณปู่อยู่ใกล้ๆตรงนี้เองฉันลากคนตัวใหญ่เข้าไปในบ้านคุณปู่เพื่อทำแผลที่ต้องเดินไปอีกไม่ไกลเท่าไหร่นัก พอมาถึงฉันก็ขอกล่องยาจากป้านิ่มทันที อุ๊ยตายแล้วไปซนกันอีท่าไหนคะเนี่ย เพราะฉันเองค่ะ แผลลึกเหมือนกันนะเนี่ย ฉันล้างครั้งแรกด้วยน้ำเกลือเพื่อเอาฝุ่นออก ตามด้วยแอลกอฮอล์ล้างแผล แสบนะคะทนนิดนึงนะ ป้านิ่มเดินกลับไปหาคุณปู่ คุณท่านคะ แบบนี้คุณนนท์คงไม่แสบแล้วเหรอมั้งคะ ตาเยิ้มขนาดนี้ลืมเจ็บไปแล้วเหรอมั้ง น่ารักนะคะ ก็อย่างที่เจ้านนท์มันบอกนั่นแหละ คนที่ใช่ ยังไงมันก็ใช่ ฉันทำแผลพี่นนท์ไป รู้สึกเจ็บแทนไปด้วย เฮ้ย แบบนี้คงเจ็บน่าดูเลย ขอโทษนะคะทำพี่เจ็บเลย ไม่เจ็บอะแต่ดีใจนะที่เธอเป็นห่วง รอยยิ้มละมุนถูกส่งมา จนฉันต้องรีบหลบตา ก็ฉันเป็นคนทำพี่เจ็บนี่คะ คืนนี้นอนบ้านนู้นไหม ไอ้ชานนท์แกจะมาชวนผู้หญิงนอนบ้านแบบนี้ไม่ได้นะโว้ย เสียงของคุณปู่ตะโกนแทรกขึ้นมาทันที ได้ยินแล้วนะคะ ฉันยิ้มเป็นคำตอบให้คนที่ถาม คุณนนท์ทำหน้าเซ็งน้อยๆ แต่ก็ยอมรับแต่โดยดี เห็นแล้วก็อดยิ้มไม่ได้ ฉันว่าไปล้างมือแล้วมาช่วยป้านิ่มทำอาหารเย็นดีกว่าค่ะ อยากทานอะไรคะ แบบว่าเป็นการขอโทษที่ทำให้เจ็บก็ได้ อะไรก็ได้ที่เธอทำ ไข่เจียวก็แล้วกัน <laughs> ง่ายดี ฉันแกล้งพูดประชดไปแบบนั้น ก่อนจะยิ้มตามคนตรงหน้าที่ตอนนี้ยิ้มแก้มปิแล้ว พี่ชอบตอนเธอยิ้มนะ แม้จะเคยได้ยินคำนี้มาแล้ว แต่พอมันอยู่ในเวลาที่เหมาะสม มันกลับทำเอาฉันใจเต้นตึกตัก ป้านิ่มที่ยืนข้างคุณปู่ก็แซวเราขึ้นมา คุณท่านคะ สองคนนั้นเขาลืมเราไปหรือเปล่าคะ ว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้ ฉันว่ามันลืมไปแล้วล่ะ ฉันที่ได้ยินคำเอ่ยแซว ก็ทำให้ฉันต้องรีบล้างไม้ล้างมือ แล้ววิ่งเข้าครัวไปช่วยป้านิ่มทำกับข้าว ป้านิ่มสอนเมนูใหม่ให้ฉันอีกแล้ว ฉันเรียนจากป้านิ่มอย่างตั้งใจ คุณซีคะ มีคนแอบมองค่ะ ป้านิ่มคุยกับฉันที่มัวแต่ง่วนกับการคนแกงในหม้อ อ๋อคะ ใครคะป้านิ่ม ป้านิ่มชี้ไปตรงที่ประตู พอฉันหันไปมองคนตัวใหญ่ก็หลบทันที อะไรอะเล่นอะไรเป็นเด็กเลย อายุเยอะแล้วนะคะ โอ้ย แต่ก็ทำให้อดยิ้มไม่ได้ มีแอบมองด้วยเหรอ สงสัยคุณหนูของป้าเนี่ยจะเป็นเอามากเลยนะคะ มากๆเลยค่ะ เรายกอาหารออกไปวางไว้บนโต๊ะ โดยมีพี่นนท์เข้ามาช่วยยกด้วย ก็ไม่ใช่ว่าไม่ชอบหรอกนะ แต่อดขำไม่ได้ ไม่นึกว่าพี่นนท์จะมีมุมน่ารักแบบนี้ด้วย ซีเนี่ยทำกับข้าวเก่งเนอะใครได้เป็นเมียเนี่ยก็ไม่อดตายเลยล่ะพี่น้ำเอ่ยชมแต่ดูเหมือนว่าจะแกล้งน้องชายของตัวเองมากกว่าพอเรากินข้าวเสร็จฉันก็พาคุณปู่เข้านอนกว่าจะเสร็จกิจธุระส่วนตัวก็ปาเข้าไปสามทุ่มแล้วฉันเลยเลือกที่จะเดินออกมาดูดาววันนี้ดาวสวยเหมือนทุกวันฉันเดินกินลมชมวิวไปเรื่อยๆเพื่อเช็คสภาพหัวใจของตัวเอง มันก็ยังคงเจ็บคิดถึงเขาอยู่ไหมคงไม่ เพราะฉันต้องการจะลบเขาออกไปจากใจ <sighs> พอแล้วผู้ชายที่ชื่อซัน ยังไม่นอนอีกเหรอซีพี่น้ำเรียกฉันที่เดินมองฟ้าเหมือนคนดมกาวยังนอนไม่หลับค่ะ ไปนั่งเล่นบ้านพี่ก่อนดิไปแกล้งคนด้วย พี่น้ำลากแขนของฉันไปที่บ้านด้วยอะไรอะไปตอนนี้น่ะเหรอ บ้านหลังน้อยที่ตอนนี้ฉันมาบ่อยจนแทบจะเป็นบ้านของฉันอีกหลังไปแล้วมาทุกวันเราเปิดประตูเข้ามาก็เจอพี่นนท์ออกมาจากห้องน้ำพอดี ทำไมไม่รู้จักใส่เสื้อ ปกตินอนก็มีใส่อะใครจะไปนึกว่าเออซีจะมา เอ้ยกล้ามเป็นมัดมัดโอ้ยซิกแพคที่เลี้ยงสวยนั่นท่านได้แต่ใดมาไม่ไหวแล้วละสายตาไม่ได้เลยใจไม่ดีเลยหวิวไปหมด เขาจะมองว่าฉันหื่นไหมนางซีรักษาภาพพจน์หน่อย ซี ซี ฉันสะดุ้งเสียงเรียกของพี่น้ำที่เรียกฉันโอ้คะ ตาโตเชียวขอโทษค่ะฉันแค่ไม่ชินเฮ้ยเสียอาการหมดเลยฉันแค่เห็นผู้ชายเปลือยท่อนบนเสียงสั่นไปหมดเลย ไปใส่เสื้อเดี๋ยวนี้ ไม่อยากให้ใส่เลยเฮ้ยนี่หล่อนแค่ซิกแพคอะหล่อนจะอะไรกันนักกันหนาไม่เคยเห็นหรือไงเคยแต่เอ้ยสมองฉันตอนนี้มันคุยกันเองไปหมดแล้ว ดื่มอะไรดีเบียร์ไหม ไม่ค่ะฉันตั้งกฎกับตัวเองไว้แล้วว่าจะไม่แตะแอลกอฮอล์อีก ว้างั้นก็น้ำผลไม้ก็พอแต่ถ้าไม่หัดเอาไว้จะโดนมอมได้ง่ายๆนะ โอ้อันนี้ก็น่าคิดนะ ไม่นานคุณนนท์ก็เดินลงมาจากชั้นบนพร้อมกับเสื้อยืดสีขาวแต่ฉันไม่สามารถลบภาพซิกแพคนั้นได้เลยเฮ้ยฉันเนี่ยนะ พี่น้ำแล้วไอ้หนุ่มที่พี่ไปดูตัวไปถึงไหนแล้ว พี่นนท์เอ่ยถามพลางกระดกกระป๋องเบียร์เข้าปาก คุณภูน่ะเหรอน่ารักแบบว่าเพราะประสบการณ์เก่ามันไม่ดีคนนี้เลยต้องดูนานๆหน่อย นั่นสินะแล้วก็คงต้องดูนานๆไม่มีใครอยากกลับไปเจ็บอีกครั้งแน่นอนแต่กลับคนนี้ฉันต้องดูนานแค่ไหนหรือปิดกั้นเขาไปเลยดีนะ แล้วสี่ล่ะลืมเขาได้หรือยัง พี่น้ำหันมาถามฉันเขาในที่นี้คงจะหมายถึงพี่ซันสินะ <laughs> ลืมตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปตบบีน่าแล้วล่ะค่ะ สะใจมาก ถ้ารู้ว่ามันจะสะใจแบบนี้ฉันทำไปนานแล้ว แต่ยังถามว่าคิดถึงเขาอยู่ไหม ใช่ค่ะ ยังคิดถึงเขาอยู่ แต่ไม่คิดที่จะกลับไปหรอกนะคะ ฉันทำท่าให้พี่น้ำดูอย่างออกรสออกชาติ อย่างนั้นเหรอ พี่เคยคิดจะโกรธเธอด้วยนะ แต่นนท์มันบอกพี่ว่า เออเอออีถ้าพี่พูดฉันโกรธนะ พี่นนท์ถลึงตามองคนเป็นพี่สาวเฉยเลย อะไรวะ ไม่พูดก็ได้ บอกเลยสิพี่ฟังครั้งเดียวแล้วแบบว่า เออ กูยอมก็ได้วะ แบบนี้เลย พี่น้ำยิ่งพูดฉันก็ยิ่งสงสัย คำว่าอะไรคะ ไม่บอกไปถามกันเอาเองนะ ฉันไปนอนดีกว่า พี่น้ำคว้ากระป๋องเบียร์บนโต๊ะแล้วเข้าห้องไปเลย ทำไมฉันถึงรู้สึกว่าตัวเองถูกหลอกให้มากันนะ แล้วจะคุยอะไรกันต่อดี จะนั่งมองหน้ากันแบบนี้อีกนานไหม ชุดนอนนี่สวยดีนะ พี่นนท์เริ่มเป็นฝ่ายทำลายความเงียบก่อน ดีค่ะ สมเป็นชุดนอนที่เคยใส่ไม่รู้จะนอนยังไง ต่อไปนี้พี่ไม่ให้ใส่แล้วอะแบบนั้นน่ะ ทำไมคะ แบบนั้นพี่นนท์ไม่ชอบเหรอ ฉันแกล้งแหย่คนที่ทำหน้าจริงจังเหลือเกิน ผู้ชายทุกคนชอบหมดนั่นแหละ แต่มันมาอยู่บนตัวเธอแล้วพี่ไม่ชอบไง เขาพูดออกมาเหมือนคนที่กำลังหงุดหงิดอะไรแบบนี้ก็ได้เหรอ ขี้หวงค่ะ แต่พี่เป็นแค่กับเธอคนเดียวนะ พี่นนท์พูดพลางสบตาฉัน จะหยอดกันให้ตายไปข้างนึงเลยหรือไง อยู่กับเขาแล้วใจไม่แข็งแรงเลยอะหยอดเก่งนัก ลูกเก่งนัก หาเรื่องกลับดีกว่า เพราะตอนนี้บอกเลยใจบางเกินไปแล้ว ซี ถ้าพี่ซันเขากลับมาง้อล่ะ ใบหน้าเศร้าๆทำเอาฉันหวั่นไหวไปด้วยเลย เป็นใครก็คงต้องถาม เพราะฉันกลับไปตั้งหลายครั้งแล้วนี่ ถ้าแค่เพิ่มความมั่นใจให้เขา คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ฉันจะกลับไปทำไมคะ ฉันไม่กลับไปแล้วล่ะค่ะ เมื่อสิ้นเสียงตัวฉันก็ถูกกดลงโซฟาทันที เอออะไรอะตกใจ นี่คือสิ่งแรกที่นึกได้ เขาจะทำอะไร อุ้ยแรงเขาเยอะมากเลยนะ แค่ขยับยังไม่ได้เลยฮะแล้วถ้าพี่ไม่ใช่คนดีอย่างที่เธอคิดล่ะ คิ้วสูงที่ยกขึ้น ใบหน้าแบบนี้ เอ้ย จะทำจะเป็นเอกลักษณ์เลยหรือไง ฉันกำลังกลัวอะไร ตั้งนานก็ไม่เห็นกลัว แบบนี้ดันมากลัวเฉยเลย แค่ไม่เลวกับฉันก็พอค่ะ เพราะฉันเคยบอกพี่แล้ว ว่าฉันก็ไม่ใช่คนดี ฉันจ้องดวงตาที่สั่นไหวอยู่ด้านหน้า ก็ไม่ได้อยากเป็นคนดี อยากเป็นคนที่เธอรักไง ฉันเพิ่งหย่ายังไม่ถึงเดือนเลย จะให้ฉันลืมเขาก็คงไม่ได้ แต่จะทำให้คนตรงหน้าเสียใจก็ทำไม่ลง แต่ถ้าคนที่รักไม่ดี ฉันก็ไม่เอานะคะ คำตอบของฉันทำให้เขาคลายมือที่กดแขนของฉันออก ไปเถอะพี่จะไปส่งบ้านคุณปู่ดีกว่า วันนี้เธออยู่ที่นี่ไม่ได้ พี่อารมณ์ไม่ปกติ พี่นนท์พูดพร้อมกับยิ้มเจื่อนๆเท่านั้น พี่นนท์เดินมาส่งฉันที่บ้านคุณปู่โดยไม่พูดอะไรเลย อะไรทำให้เขาคิดมากขนาดนี้นะ พอเราเดินมาถึง พี่นนท์ก็จะกลับทันที โดยไม่พูดอะไรสักคำ จะทำยังไงดี ทำไมฉันเห็นเขาเศร้าแล้วต้องเศร้าตามขนาดนี้ด้วย ถ้าไม่ทำอะไร เขาจะไปแล้วนะซี เออพี่นนท์ ว่า ฉันขอมั่นใจก่อน ว่าไม่ใช่แค่ว่าฉันอ่อนแอ หรืออยากมีพี่เพื่อแทนใคร ไม่ได้บอกให้รอนะ แต่แค่อยากอธิบายอะ ฉันไปนอนนะคะ อ๋ออ๋อแล้วก็ ฝันดีนะ โปรดติดตามตอนต่อไป ไม่มี มันจะไม่มีดราม่าหนักๆแล้ว หรือถ้าจะมี ก็จะไม่หนัก หรือไม่นาน เพราะฉะนั้นสบายใจได้แล้วค่ะ กลับมาฟังกันได้แล้วนะ คนฟังน้อยลงแบบเนี้ยแอดใจไม่ดีเลยอะยังไงก็อย่าลืมมาเม้นคุยกับแอดหน่อยนะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ